สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณ ทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะแอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะงวดก่อนก็ให้เข้า55นะคะคู่เดียวโพดโพบงมงสมโอนะคะ ไม่ไหวเลยจริงๆนะคะแต่ว่าตัวเลขแอดมินก็น้อยมากนะโอกาสเข้าก็ยากอยู่แล้วนะคะโอกาสหลุดยิ่งง่ายนะคะแต่แอดมินก็พยายามคำนวณเต็มที่นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะของแอดมินนะคะ แบบให้หลุดน้อยที่สุดนะคะ ก็ถือว่าไม่หลุดนะคะมาคู่เดียวก็ โอเคอยู่นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 4 3 9 2 8 0 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 9 นะคะกับ 3 ก็จะมี 9 3 3 4แล้วก็จะเป็น โอ้ยพี่น้อง96นะคะ ก็จะเป็น63นะคะส่วนชุดกันนะคะชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี57 45 ไม่นะพี่น้อง4 5 9 4 5แล้วก็59นะคะแล้วก็94นะคะ ก็6 5 6 4ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะมี0 0 3 3 2 2 9 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะชุดกันเนาะ ใครอยากเข้า ห้องเรียนนะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ ฟรีนะคะ สิ้นเดือนนี้นะ พรุ่งนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า